นี้ราคาเฉพาะโครงที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับครับสวัสดีครับวันนี้หน่อยเพิ่มพูนครับผมวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เรามีอีแตนมารีวิวก่อนจะส่งลูกค้าสำหรับคันนี้พระจังหวัดสุรินทร์สั่งจองเข้ามานะครับคันนี้ผมทำมาแล้วคันนี้ราคาเฉพาะโครงที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่มีทำไม้เพิ่มเติมแล้วก็มีทำดวงไฟเพิ่มเติมนะครับคันนี้รายละเอียดโดยรอบคันก็จะมีหม้อแบตแถมให้นะครับมีระบบไฟไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีครบหมดนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมีแตรอ่ามีแตรแถมให้มีไฟหน้าไฟ แอล อี ดี ติดให้นะครับอันนี้ดวงไฟแถมให้นะครับแล้วก็มีระบบสตาร์ทกุญแจนะครับมีระบบสตาร์ทกุญแจแล้วก็อันนี้อ่า หลวงพ่อสั่งจองเอาเครื่องด้วยนะครับผมไปใช้งานในวัดนะครับแล้วก็ทางร้านก็ทำเป็นกระบะเปิดสามด้านให้นะครับคันนี้กระบะเปิดสามด้านให้นะครับ
อันนี้กระบะนี่พิเศษพิเศษนะ
กระบะนี่พิเศษให้พระนะครับเพราะว่ากระบะเดิมมันเป็นไม้มะค่าไม้เก่านะครับอันนี้ทำเป็นไม้ใหม่ให้เป็นพื้นเรียบนะครับก็จะสภาพประมาณนี้เลยนะครับเป็นไม้ใหม่อันนี้ทำให้ไม้พื้นพื้นไม้จะเป็นพื้นไม้เดิมนะครับสำหรับคันนี้ก็เราจะส่งลูกค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับหลวงพ่อวัดจังหวัดสุรินทร์นี่ครับเวลาปิดก็จะมีล็อกนะครับล็อกก็จะ
ไม้ไม้เขาไม่
นี่ครับอ่านี่ครับใส่ให้เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็มีระบบไฟนะครับมีระบบไฟเลี้ยวนะครับไฟต่ำไฟสูงไฟหรี่มีระบบแตรนะครับแล้วก็มีระบบสตาร์ทกุญแจแถมให้นะครับคันนี้กระบะยาวผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับคันแดงดำยาวอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบนะครับคันนี้สองเมตรเก้าสิบกว้างเมตรห้าสิบห้าก็เป็นมาตรฐานของอีแตนนะครับอันนี้เครื่องเครื่องผมไปซื้อให้ให้หลวงพ่อนะเป็นเครื่อง อาร์ ที นะครับเครื่องหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็มีใส่บังฝุ่นนะครับใส่ให้ดวงไฟชุดใหม่แล้วก็ดวงไฟหน้าใส่ให้ใหม่นะครับคันนี้ทำระบบไฟเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทำระบบไฟเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนี่ครับหัวหัวเก่งก็จะประมาณนี้แล้วก็มีไดชาร์จลูกใหม่นะครับต่อเดินระบบไฟให้นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ของ บี ยู สี่เกียร์เดินหน้าห้าเกียร์ถอยนะครับระบบเบรกชั้นเดียวแล้วก็ยางท้ายเป็นยางขอบสิบ สิบสี่อันนี้ไม่ใช่ยางเดิมนะครับยางมันจะเป็นยางก้างปลานี่ผมใส่เพื่อวิ่งยกไปส่งลูกค้านะครับพอไปถึงก็จะเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพไม้ฝั่งนี้นะเป็นไม้สะเดานะครับเคลือบยูเรเทนนะครับก็จะมีล็อกเปิดได้สามด้านนะครับอ่ามีล็อกเปิดได้สามด้านช่วงท้ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมนี่ครับมีบางฝุ่นมีดวงไฟท้ายนะครับใส่ให้นะครับความกว้างกระบะก็เมตรห้าสิบห้านะครับโดยประมาณนะครับไม่ใหญ่
อันนี้มีรอยข้างในมีรอย
อ่าข้างในก็จะมีตำหนินะครับก่อนส่งทุกคันผมก็จะแจ้งอยู่แล้วตำหนิประมาณไหนนะครับรอยไม้ประมาณไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันดีครับผมเป็นวันอาอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเรามีรอจัดส่งลูกค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับคันนี้รอจัดส่งลูกค้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหนองไผ่นะครับแล้วก็คันนี้รอจะส่งลูกค้าจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอีกหลายคันอีกหลายคิวนะครับผมทางนี้ทางร้านพยายามเร่งทยอยจัดคิวให้ดูนะครับ ก็เร่งทำให้ทันนะครับ ตามสเปคที่ลูกค้าสั่งนะครับลูกค้าต้องการใช้งานผมก็พยายามเร่งให้ทำนะครับเดี๋ยวประมาณวันสิบเดือนหน้านะครับหีบหีบอ้อยนะครับบางโรงก็จะมีจะมีเปิดนะครับก็ท่านใดที่สนใจรถอีแตนนะครับรถเพื่อการเกษตรขนพืชผลทางการเกษตรขนอ้อยก็ดีนะครับขนมันนะครับขนข้าวนะครับเบื้องต้นน่ะโทรมาก่อนนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะครับทางร้านจะส่งรายละเอียดรถเบื้องต้นให้ดูนะนะครับตอนนี้ก็ต้องขอขอขอแจ้งว่าติดจองหลายคันนะครับผมติดมัดจำหลายคิวนะครับผมทางร้านก็พยายามเร่งทำให้อยู่นะครับเบื้องต้นนะครับลูกค้าที่ต้องการรถสั่งจองเบื้องต้นล่วงหน้านะครับเพราะว่าเวลามาจองกระชั้นชิดนะครับเวลาทำไม่ทันนะครับพืชผลทางการเกษตรของท่านก็จะไม่ได้ขนไปเอาเงินกันนะครับ ก็สั่งจองล่วงหน้าครับผมทางร้านติดติดหลายคิวก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้า เอฟ ซี นะครับลูกเพจที่ไว้ใจร้านเล็กๆของเรานะครับทางร้านก็ต้องขอขอบพระคุณครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับนี่ครับเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง แอดไลน์ได้ที่เบอร์เดียวกันนะครับหรือลูกค้าท่านใดจะมาดูรถนะครับมาดูได้ที่พิกัดร้านตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับข้างวัดวังกะเหลืองนะครับจับ จี พี เอส ได้นะครับที่ร้านสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับหรือว่าสอเพิ่มพูนรถแต่นพิจิตรนะครับจับ จี พี เอส ได้ครับมีตำแหน่งบอกนะครับอ่ามีเลขที่บอกนะครับมีร้านหน้าร้านชัดเจนนะครับทางร้านก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ไว้วางใจร้านเล็กๆของเรานะครับผมช่องสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการขอบคุณครับ